พี่น้องสิไปคิดยากอิหยังเรื่องทำคลิป <laughs> อิหยังมันก็เป็นคลิปได้ตั่วเนาะ ขอแต่ลงให้มันสม่ำเสมอ ให้จำนวนที่มันเพียงพอแต่ละมื้อแต่ละวัน เคยลงสิบห้าก็สิบห้าเคยลงยี่สิบก็ยี่สิบ แต่ว่าน้อยคนเดะล่ะจะเฮ็ดได้ แต่ว่าเว้าได้อยู่ <laughs> คิดบ่ออกก็มานั่งเว้าเอาคือนายบุญนี่แหล้ว <laughs> แม่นบ่ครับ ไผคิดออกก็ ก็ลงบ่อยๆนะครับ ลงคลิปบ่อยๆ ไผคิดบ่ออกก็มานั่งเว้าเอา <laughs> เว้าแนวนั้นเว้าแนวนี้นะครับ แต่ว่าบัดห่าเบิ่งหมู่เขาเฮ็ดเขาคือจั่งเฮ็ดบ่ยากแหล้วเนาะครับเนาะ เขาเฮ็ดง่ายง่ายหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่า มีหยังก็ลงไปโลดครับ สรุปแล้ว <laughs> มีคลิปหยังก็ลงไปโลด ขอแต่มีลงนะครับเนาะ แล้วก็อย่าไปว่าให้กันเท่านั้นล่ะ <laughs> อย่าไปมีอคติกับคลิปเพื่อนเนาะครับเนาะ เขาลงหยังก็แล้วแต่เขานะครับ ก็ให้การสนุบสนับสนุนเขาไปคอมเมนต์ไปนะครับ ผมเบิ่งให้เบิดเด้ บ่อคติกับคลิปผู้ใดเด้ ผมเบิ่งให้เบิดนะครับ ยามมื้อแลงมาว่างก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเท่านั้นเด้ <laughs> ปฏิสัมพันธ์เท่านั้นเด้ ตามสูตรนะครับ เพราะว่าคิดเบิ่งแล้วมันบ่มี อั่น วิธีการใดดีกว่านี้นะครับ บ่มีวิธีการใดดีกว่าการปฏิสัมพันธ์ หรือว่าการเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ ยังหาคิดหาวิธีใหม่บ่เจอนะครับ ผมว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ ลงคลิปหลายๆ ขยันมีปฏิสัมพันธ์ ขยันเยี่ยมบ้านเพื่อน ตอบคอมเมนต์นะครับ การตอบคอมเมนต์นี่สำคัญมากๆนะครับ ตอบให้ครบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีนะครับ การตอบคอมเมนต์ คอมเมนต์นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนคอมเมนต์แล้วเราบ่ตอบนี่เขาสิบ่กลับมาหาเรา เขาสิบ่มาคอมเมนต์ให้เราอีกนะครับ ต้องพยายามตอบ เพื่อนผู้ใดหายไปเราก็ต้องไปเอาคืน <laughs> ตามไปตอบคอมเมนต์เขาตามไปเยี่ยมบ้านเขาดึงเขากลับขึ้นมานะครับ อย่าให้เพื่อนหนีจากเรานะครับ แม่นบ่ครับ <laughs> บักส้มนี่ส้มนี่บ่แม่นบัก <laughs> ส้มนี่ แม่บ้านเพิ่นซื้อไว้นำรถแล่นผ่านหน้าบ้านนะครับ หวานดี คลิปนี้นะครับ ก็ต้องการสื่อสารกับเพื่อนๆว่ามีคลิปหยังก็ลงไปโหลดครับ เน้นความสม่ำเสมอไว้นะครับค่ะคิดเฮ็ดคลิปบ่ออกนี่แหละก็แต่งตัวแบบนี้แหละออกมาเว้าคือในบุญนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นคลิปเองครับ โอเคเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เห็นคลิปในบุญผ่านไปก็ซอยเบิ่งให้เด้อกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ คลิปเพื่อนๆผ่านมาทางนี้เดี๋ยวคอมเมนต์ให้กดไลค์ให้กดแชร์ให้พร้อมนะครับ ช่วงนี้นายบุญกดแชร์ให้เพื่อนๆตลอดเลยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ